นะครับคราวนี้นะครับ เรานะครับมาดู อันที่2ก็คือฟังก์ชันที่ผู้ใช้เขียนขึ้นมาเองนะครับเมื่อกี้เป็นฟังก์ชันที่โปรแกรมนะครับหรือผู้พัฒนาภาษาเนี่ยเขียนขึ้นมาใช่ไหมเป็น standard ตอนนี้ถ้าเราจะเขียนฟังก์ชันขึ้นมาเองนะครับมันเป็นยังไงก็คือเขาบอกว่าภาษา C เนี่ยอนุญาตให้ผู้เขียนโปรแกรมเนี่ยสามารถสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานได้เองนะครับผมโดยฟังก์ชันที่สร้างขึ้นมาใช้งานได้เองเนี่ยอาจจะรวมอยู่ในโปรแกรมหลักนะครับหรือแยกอยู่คนละแฟ้มก็ได้นะครับทำให้สามารถแบ่งโปรแกรมที่มีขนาดใหญ่ออกเป็นส่วนๆได้นะครับคล้ายกับการสร้างโปรแกรมย่อยเพื่อช่วยโปรแกรมใหญ่ในการทำงานเนาะ คราวนี้ เรามาดูกันนะครับ รูปแบบในการเรียกใช้ฟังก์ชันที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ สมมติว่าตอนนี้เรามีฟังก์ชันใหญ่ใช่ไหมเราเป็นมีเป็นฟังก์ชันหลักนะครับ คราวนี้ฟังก์ชันหลักของเราเนี่ยมันก็จะมีการสร้าง statement ขึ้นมานะครับ ก็คือคำสั่งก็เขียนไปนะครับ สมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะสร้างฟังก์ชันย่อยเราก็สามารถนะครับสมมุติเราจะสร้างฟังก์ชัน f1 นะครับแล้วก็ ใส่ฟังก์ชัน f1 ขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมา แล้วก็อาจจะบอกว่าสร้างฟังก์ชัน f2 ขึ้นมาด้วยเลยนะครับ โดยในฟังก์ชัน f1 เนี่ยนะครับ ข้างในก็จะมีคำสั่ง ข้างในก็จะมีคำสั่งนะครับ อาจจะเป็นคำสั่งบวกเลข f2 อาจจะเป็นคำสั่งลบเลข อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และคราวนี้มันจะตามด้วยคำนี้ครับ return return คืออะไร สมมุติว่าฟังก์ชัน f1 เนี่ยเราทำการ เขียนโปรแกรมบวกเลข เมื่อบวกเลขเสร็จปุ๊บมันทำการให้ return ก็เหมือนความว่าเมื่อ ทำการบวกเลขเสร็จแล้วให้ส่งค่ากลับไปที่ฟังก์ชันหลัก ก็คือ f1 เนี่ยก็จะ return มาที่ฟังก์ชันหลักนะครับ เหมือนประมาณว่าย้อนมาหาฟังก์ชันหลัก จะเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> นะครับ เดี๋ยวจะเขียนนะครับ ฟังก์ชันให้ดูสัก ยกเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ เขาบอกว่ารูปแบบในการสร้างฟังก์ชันหลักเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้คือรูปแบบในการสร้างฟังก์ชันด้วยตัวเองนะครับ type ฟังก์ชันคืออะไร type ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆเลยตัวนี้ก็จะเป็นประเภท แล้วประเภทของฟังก์ชันแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ วงเล็บนะครับ ข้างในก็จะเป็นค่านะครับหรือตัวแปรนะครับ จากผู้เรียกใช้นะครับแล้วก็จะเป็น <coughs> เขาเรียกว่าไง <coughs> นะครับ ตัวพวกนี้ก็จะเป็นตัวแปรจากผู้เรียกใช้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีlocal นะครับ variable ก็คือจะเป็นตัวแปรเฉพาะที่ใช้ในฟังก์ชันนะครับ แล้วก็จะมีเป็น statement นะครับ หรือเป็นคำสั่งนะครับ แล้วก็ return นะครับreturn นะครับ ก็คือเรียกว่า ส่งค่ากลับไปยังจุดเริ่มต้นอีกครั้งนะครับ หรือส่งค่ากลับไปยังฟังก์ชันหลักเดี๋ยวผมเขียนให้ดูแล้วกัน ขอลบจากตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ สมมุติว่า สมมุตินะครับครูจะเขียน โปรแกรมนะครับ ส่งค่ากลับแล้วกันนะครับ โดย ครูจะทำการ ประกาศตัวแปรเลยนะครับ ก็คือจะทำการประกาศตัวแปรนะครับ ก็คือเดี๋ยวลบบอกทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ ก็ทำการ int นะครับ แล้วก็ add นะครับ หมายความว่ายังไงนะครับตามเมื่อกี้เห็นไหมประเภท นะครับฟังก์ชัน name ตามด้วยชื่อครูบอกว่าชื่อฟังก์ชันของครูชื่อ add นะครับ โดยใน add นะครับ ก็จะเก็บตัวแปรนะครับครูบอกว่าใน add ก็เก็บตัวแปร int a กับ int b ไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เวลา return ค่ากลับก็คือ จะเป็นการเอา a เนี่ยกับ b เนี่ยบวกกัน เมื่อ a กับ b บวกกันแล้ว ถึงส่งค่ากลับไปที่ฟังก์ชันหลักได้นะครับ หลังจากนั้น <coughs> ครูจะทำการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ครูก็ทำการ int อีกครั้งหนึ่ง int main เลยแล้วกัน นะครับ ครูจะทำการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ก็ ใช้เป็นคำสั่งอะไรดี เป็น int แล้วกันนะครับ int result แล้วกัน s u l t s u l t res นะครับ เท่ากับเรียกใช้ฟังก์ชัน add นะครับ ก็คือครูจะเรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้ ครูก็เป็น add นะครับ ครูไม่รู้หรอกครูอาจจะบอกว่า เฮ้ย เห็นไหม add ข้างในครูอาจจะบอกเอาเป็น 10 ละกัน int a เนี่ยคือ 10 นะครับ แล้วก็ int b ครูเอา 5 ละกันนะครับ int a เป็น 10 int b เป็น 5 ก็คือเหมือนประมาณว่าเรียกใช้ฟังก์ชัน add เนี่ย โดยกำหนดค่าให้a เป็น 10 นะ b เป็น 5 นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ print นะครับ print f ครูจะ print f ค่าของ เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ เป็น ค่าของ ตัวนี้นะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าครูบอกว่า อาใช้คำว่า re เฉยเลยแล้วกันนะครับ ตัวแปร re เนี่ยนะครับตัวแปร re เนี่ยนะครับ re เนี่ย มันจะเท่ากับ ค่าของ add นะครับก็คือเป็นค่าของฟังก์ชันเนี้ยนะครับไม่รู้จะเอาเท่าไหร่อ่ะ10กับ5ไม่รู้มันเอาไปทำอะไรกันแต่ถ้าเกิดเรียก add ปุ๊บมันจะเอาไปบวกกันทันทีแล้วเราก็ปริ้นค่าของ ตัว re เนี่ยมานะครับฟังก์ชัน นะครับตัวแปรนี้ออกมา เนาะ <coughs> เสร็จแล้วก็ ใช้คำสั่ง return นะครับ return return 0สักนิดหนึ่งนะครับ จบแล้วก็อย่าลืมปิดด้วย คราวนี้ <coughs> เราก็จะลองรันดูนะครับพอรันปุ๊บเห็นไหมมันจะมีค่าเท่ากับ15เพราะอะไรเพราะว่าไอตัวแปร re เนี่ยมันคือการไปเอา ฟังก์ชันของอันเนี้ยออกมาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าครูเขียนอีกหนึ่งฟังก์ชัน ครูอาจจะเขียนอีกหนึ่งฟังก์ชันเป็นฟังก์ชัน ลบนะครับ ลบครูอาจจะใช้ คำสั่งว่า del นะครับฟังก์ชัน del ของครูเนี่ย a บวก b เหมือนกันแต่ให้เป็น a ลบ b เห็นไหม หลังจากนั้น ตัว re เนี่ย int re เนี่ยครูอาจจะไม่ได้เรียก คำสั่ง ครูอาจจะไม่ได้เรียก add ครูอาจจะไปเรียกตัวนี้ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ครูก็เปลี่ยน del นะครับคราวนี้พอผลลัพธ์ออกมามันจะไม่เท่ากับ15นะครับคือมันก็จะ ไปเรียกเอาการทำงานของฟังก์ชันนี้ออกมานะครับมันจะเห็นไหมมันจะเหลือแค่5นะครับอันนี้มันคือรูปแบบของการสร้างฟังก์ชันเหมือนประมาณว่าเราไปสร้าง โปรแกรมเล็กๆไว้อีกหนึ่งโปรแกรมแล้วค่อยเรียกออกมาใช้นะครับแค่นั้น อันนี้คือรูปแบบของฟังก์ชันนะครับ